ราคาโครงสร้างโกดังโรงงานขนาดใหญ่หน้ากว้าง สามสิบห้า เมตร ยาว แปดสิบ เมตร สูงหัวเสาอยู่ที่ สิบแปด เมตรนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกันว่า หลังจากที่ดีดราคาออกมาแล้ว ถ้าใครต้องการสร้างโรงงานขนาดใหญ่แบบนั้น งบประมาณอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ไปรับชมกัน
สวัสดีครับผมหลุยแฮปปี้meebaan ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญในการรับก่อสร้างโกดังโรงงานและก่อสร้างโกดังให้เช่า ผมจำหน่ายโครงสร้างสำเร็จรูปไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเหล็กสำหรับการสร้างโกดังโรงงาน หรือโครงสร้าง precast ไม่ว่าจะเป็นคานเสารั้ว ทั้งหมดนี้เราสร้างเองที่โรงงานผลิตของเราในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างเหล็ก หรือโครงสร้าง precast ทำในประเทศไทยทั้งหมดใช้คนไทยใช้วัสดุของไทยเป็นหลักนะใครสนใจรับสร้างโกดังโรงงานโครงสร้างโกดังให้เช่าหรือผลิตชิ้นส่วนโทรมาได้ที่ผมเลยโดยตรง ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สาม สอง ถ้าไม่เจอแอดตามใต้ลิงก์นี้นะครับ
วันนี้ลูกค้าเอาแบบอาคารขนาดใหญ่มากๆนะมาให้ผม ลองทำราคาเพื่อ เอาไป พิจารณานะครับ เป็นอาคารขนาดหน้ากว้าง สามสิบห้า เมตร แบบไม่มีเสากลางนะครับ ยาวทั้งหมด แปดสิบ เมตร โดยที่ช่องเสาแนว แปดสิบ เนี่ยอยู่ที่ทุกๆ ห้า เมตรนะครับ แต่ทีเด็ดมันก็คือ ความสูงของอาคารนะครับ ซึ่งหลังนี้เนี่ยลูกค้า ขอความสูงหัวเสามาที่ สิบแปด เมตรนะครับ ส่วนโครงทัดหลังคาเนี่ยให้ผมเป็นคนออกแบบตามระบบสำเร็จรูปเลยนะ ดังนั้น ผมก็เลยทำโปรแกรมออกมานะครับ แล้วก็คำนวณออกมา ก็ได้อาคารที่เป็นหน้ากว้าง สามสิบห้า เมตร แบบไม่มีเสากลางหลังนี้นะครับ สูงหัวเสาอยู่ที่ สิบแปด เมตร โดยที่โครงทัดหลักเนี่ยจะเป็นโครงทัด two box นะครับ คือเหล็กกล่อง สองคูณสี่ สองตัวประกบ หนาอยู่ที่ สามจุดสอง มิล ความสูงโครงทัดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร แล้วก็จะมีโครงซอยนะครับ เป็นเหล็กกล่อง สองคูณสอง นิ้ว หนาอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง มิลนะครับ สูง หนึ่ง เมตร ทุกๆระยะไม่เกิน สิบ เมตร ตรงนี้นะครับ เป็นโครงซอย ตัวอย่างโครงสร้างจริงมาให้ทุกท่านดูกันนะ โครงหลังคาก็จะผลิตจากโรงงาน เสาผลิตจากโรงงานไปติดตั้งที่หน้างานนะครับ โครงหลังคาเป็นโครงทัดก็ไปประกอบหน้างาน สองท่อนก็ประกอบ แล้วก็เอาขึ้นยกติดตั้งบนหัวเสา มีโครงซอยที่นี่ครับ โครงทัดซอยนะครับ นี่ก็จะได้โครงสร้างลักษณะแบบนี้เลย เพียงแต่ว่าหลังที่ออกทำราคาเนี่ยมันสูง สิบแปด เมตรนะครับ ทุกอย่างประกอบด้วยระบบ bolt system นะ อ่า แล้วก็มีแปรผนัง แปรหลังคา มีผนัง มีหลังคา แต่ไม่มีงานก่ออิฐนะครับ ที่ผมทำราคา นะส่วนผนังกับหลังคาก็เป็น Metal Sheet Aluzinc มาดูราคากันว่าสูงระดับนี้เนี่ยกี่บาท แน่นอนว่าไม่ไม่ใช่เหมือนราคาถูกแบบสูง หก เมตรแน่นอน เพราะเพื่อนๆลองคิดดูเสาจาก หก เป็น สิบแปด อ่ะ สามเท่าตัวนะ ผนังก็ สาม เท่าตัวด้วย มีหลังคาอาจจะเท่าเดิม ดูราคากัน ราคาแบบแรกนะครับ ที่ผมทำให้ก็คือแบบที่มีผนังหลังคาเต็ม แต่ยังไม่มีรายละเอียดอื่นๆ คือหลังเนี้ย อย่างที่บอกนะเป็นหัวเสา สิบแปด เมตร และทัด หนึ่งจุดห้า เมตร เสาซ้ายขวาผมใช้เป็นไวแฟง สี่ร้อยคูณสองร้อย หน้าหลังเนี่ยเป็น สามร้อยห้าสิบคูณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แบบไม่มีเสากลางนะ โครงหลักก็คือ two box นะ สองคูณสี่ หนา สอง มิลนะ โทษทีเมื่อกี้ผมบอก สามจุดสอง มิลผิดนะครับ เป็นหนา สอง มิลนะครับ สูงอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ โครงซอยเป็น สองคูณสอง สองคูณสอง นิ้วนะ หนา หนึ่งจุดสอง มิล สูง หนึ่ง เมตร หลังคาเป็นอลูซิงบลูสโคป เอ แซด หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ เป็นหลังคาระบบคลิกล็อกพร้อมแกะแปรหลังคากัลวาไนซ์หนา หนึ่งจุดเก้า มิลทุกระยะแอด หนึ่ง เมตร ตัวนี้ออกแบบรับโซลาร์เซลล์ได้เลย มีผนังอลูซิงบลูสโคปเต็มเลยนะครับ ศูนย์จุดสี่ มีเกล็ดระบายอากาศสูง สอง เมตร แล้วก็ตัวประตูตัวกันสาดยังไม่มีนะครับผม รับประกันโครงสร้าง สิบ ปี รั่วซึม สาม ปีอื่นๆ หนึ่ง ปี ราคาอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ เฉลี่ยที่ประมาณ หกพันห้าสิบเก้า ต่อตารางเมตร อันนี้ต้องบอกว่ายังไม่รวมงานฐานรากนะ ถ้าฐานราก หนึ่ง ตันก็จะเฉลี่ยประมาณอีก สามพัน กว่าๆ รวมๆแล้วเบ็ดเสร็จถ้าเป็นอาคารสูงถึง สิบแปด เมตรละพื้น หนึ่ง ตันเนี่ย เพื่อนๆต้องเตรียมงบไว้ประมาณ หนึ่งหมื่น ต่อตารางเมตรเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ แต่เนื่องจากพี่ที่มาให้ผมทำราคาเนี่ยเป็นผู้รับเหมาดังนั้นงานบางอย่างผู้รับเหมาท่านทำเองได้นะครับ ผมก็เลยลองคำนวณแบบหักผนังข้างออกไป มันจะเหลืออยู่ที่ประมาณ สิบสามล้านหกแสนนะคือเฉลี่ยประมาณ สี่พันแปดร้อยหกสิบเก้า บาทต่อตารางเมตร ก็เอาไปทำเองต่อได้นะครับ
นี่คือราคารวมทั้งหมดของโรงงานขนาดหน้ากว้าง สามสิบห้า เมตร ยาว แปดสิบ เมตร สูงอยู่ที่ สิบแปด เมตรนะครับ ยังไงใครสนใจให้ผมสร้างโกดังโรงงานนะครับ ด้วยระบบโครงสร้างสำเร็จรูปที่ผลิตจากโรงงานของเรานะครับ โทรมาได้ครับ หรือพี่บ้าน ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สาม สอง แล้วไม่จะไรแอดตามใต้ลิงก์นี้นะครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปอยากรู้ราคาหลังแบบไหนโทรมาได้ครับ สวัสดีครับ